สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ลุงก็ย้ายมาอยู่ที่ไร่ อยู่ที่ไร่อยู่ที่ป่าที่เขา ตอนนี้ถาวรแล้วนะครับ ย้ายมาย้ายมาอยู่ถาวรแล้ว หลังจากคลิปที่แล้วสั่งลา บ้านหลังเก่า พร้อมสวนพร้อมต้นไม้ลุงปลูกไว้ สั่งลากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เออตอนนี้เราก็มาดูสวนใหม่ของลุงกัน สวนใหม่ที่แห่งใหม่ บ้านแห่งใหม่ครับบรรยากาศ ตามไร่ตามป่าตามเขา ภูเขาล้อมรอบ แม่น้ำอยู่ด้านล่างโน้นครับ แล้วก็เป็นเป็น ทางเข้า ตัวอำเภอ ฝันก็เป็นที่ สวนปลูกดอกไม้ของลุง สวนหย่อมๆเล็กๆไปไปก่อนครับตรงนี้ เพราะว่า ยังใช้ตะข่ายล้อมไว้อยู่ อีกไม่ถึงสองเดือนครับ เขาจะมาทำรั้วรอบที่ให้ใหม่ รอบให้ใหม่ ต้องรอรอรอก่อนตอนนี้ก็เลยต้องต้องใช้รั้ว ตะข่ายล้อมไว้ชั่วคราวก่อน ไปมาดูดอกไม้กัน ดอกทานตะวันครับ ทานตะวันขนหมีนี่สิ อลังการไหมทุกคนดูดิดูฝ่ามือลุงดิ ปีนี้ไม่อลังการเท่าปีกายปีกายนี่เยอะกว่าปีกายนี้ลุงปีนี้ลุงเอาลงไม่มากเพราะว่าไม่มีสถานที่ไม่มี สถานที่คับแคบไปเกินไป ตัดใส่ใจกันก็สวยนะดิ ดอกใหญ่ๆกำลังจะร่วงโรยไปลุงจะเอาเมล็ดพันธุ์ไว้จะเก็บพันธุ์ไว้ ปีหน้าจะได้เห็นเป็นท้องทุ่งทานตะวันแน่ๆเลยปีหน้าเพราะว่าเรามีรั้วล้อมรอบแล้ว ล้อมแล้วเนาะ ดูดิ ต้นนี้ ต้นเดียวมีตั้งหลายดอกนะเป็นสิบสิบดอกโอ้ ดก ตัวนี้ออกดอกดกมากเลยตัวนี้ สวยงามดีนะ ดอกดกจริงๆเลย เล็กดอกน้อย ไปนี่ก็บริเวณหน้าบ้านครับหน้าบ้านนะบริเวณหน้าบ้านแดดกำลังขึ้นแล้วแดด กำลังส่องแล้วแต่ตอนเช้าเช้า นี่ลุงต้องมาถ่ายตอนเช้าตอนวันก็วันนี้มาถ่ายทำตรงนี้ไม่ได้เลยนะแดดแดดนี่จ้าเลยนะ ไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่แดด แดดร้อนจริงจริงฝนไม่ตกมาเป็น สามเดือนแล้วสามสี่เดือนเนี่ยฝนไม่ตก ไม่ยอมตกเลย ดูดอกรักเร่ของเราดิยัง ออกดอกให้เห็นอยู่โอ้โหเข้าไปใกล้ไม่ได้นะทุกคนเลยดิตัวตัวไอ้ตัววอปแต่วอปไหม เหมือนแตนเหมือนต่อเหมือนตัวต่อนะ ต่อยนี่ปวดมากเลยนะนี่เข้าไปใกล้ไม่ได้เลย แรกแรกว่าตัวผึ้งไม่ใช่ตัวผึ้งนั่นนี่ ไปไปชนชมไม่ได้ดอกไม้เลยนะ ไปถ่ายรูปรูปใกล้ๆไม่ได้เลย ตอดนี่โหปวดเป็นอาทิตย์เลยนะ ตายแล้วตอมดอกไม้ที่นี่ได้ไงลุงไม่เข้าใจนี่นะดอกตัวต่อ นี่เห็นไหมบินเร็วมากเลย จับไม่ทัน นี่ดอกรักเร่ครับดอกรักเร่ของเราดอกรักเร่ก็เริ่มเหี่ยวลงไปแล้ว ฤดูกาลเริ่มหมดแล้ว ปีหน้าลุงจะขยายพันธุ์ออกไปปลูกที่แห่งใหม่ ไกลๆเลย แต่ปีนี้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าเราสถานที่ไม่มีเนาะ ไปไปเดินดูตรงหลังบ้านกันตรงโน้นกันไป ไปตามมาทุกคนตามมาว่าเป็นยังไงสวนเราบ้านสวนใหม่ของลุงเป็นยังไง มาได้ขึ้นหน้าบ้านของเรา ขึ้นหน้าบ้าน ดอกดอกพุทูเนียครับพุทูเนีย ยังออกดอกตลอดปีอยู่ เพราะว่าแดด ร้อนชอบแดด ไป เราเราเดินไปที่สวนกุหลาบกัน ว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ แห้งครับแห้งแล้งฝนตกมาสามสี่เดือนนี่แห้งแล้งไปหมดเลย ต้องใช้น้ำสูบลงสูบจาก สูบน้ำจาก แม่น้ำมา ลดเอา อุ้ยทุกคนดูสิ เหยี่ยวนะตัวเหยี่ยวเห็นไหมเหยี่ยว บินหากินกระต่ายครับกระต่ายป่านี่ตายเยอะตอนนี้ อ่ามาดูสวนตรงนี้เราเป็นยังไงบ้างเนาะดูสิ มาดูมาดู สวนกุหลาบก็ไม่ใช่ตอนนี้ดอกไม้นานาพันธุ์ตอนนี้ บรรยากาศเช้าๆครับ ยังออกดอกดอกไม้ยังออกดอกให้เห็นอยู่นะตอนนี้ใช้น้ำลดจาก น้ำมันสูบมาจากแม่น้ำมันลดเอา ยังมีอยู่ นะกุหลาบยังมีดอกให้อยู่นะ มันรู้ ปลายหน้าร้อนครับหน้าหนาวกำลังจะเข้ามาแล้ว อีกไม่เกิน สองเดือน กว่า หน้าหนาวก็จะเข้ามาแทนที่แล้วตอนนี้ ตอนนี้ยังหน้าร้อน แล้วฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอยู่ตอนนี้ครับ ฤดูไม้เปลี่ยนเปลี่ยนสี ก็ไม่มีอะไรมากครับตรงนี้สิยัง แห้งๆอยู่พี่ลุงปลูก ฟักทองนะตอนนี้ฮะฟักทองขึ้นมานะ ฟักทอง ได้กินตลอด หน้าหนาวหน้านี้ นี่ฟักทองลูกนะ ลูกใหญ่ลูกเล็กผสมกัน ครับ ไปไม่ค่อยมีอะไรเนาะ ตรงนี้ เพราะหน้าร้อนก็ ทรงความร้อนความมันไม่อยู่แดดเนี่ยโหตอนกลางวันนี้เราออกมาข้างนอกทำงาน ข้างนอกนี่ไม่ได้เลยแดดครับแดดร้อน นี่เป็นขาช่วงเช้าเช้าเช้าครับ ไปเราเดินมาตรงนู้นกันไปตรงนู้นไปตรงนู้น เป็นไงบ้างไป มามาฝั่งนี้กัน ต้นต้นแม่โพ ใบกำลังเปลี่ยนสีเป็นสีแดงแล้วไปในลงไปข้างล่างโน้นนะก็เครื่องสูบน้ำเขาลุงอะสูบน้ำกัน เครื่องสูบน้ำตรงโน้นนะสูบจากแม่น้ำลงมาเอ่อขึ้นมาข้างบน น้ำแม่น้ำอยู่ข้างล่างครับสูบขึ้นมาข้างบนต้องรดน้ำกัน อาทิตย์ละสองครั้งครับ สองหรือสามครั้ง แดดร้อนมาก ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว นี่สวนกุหลาบสวนแห่งแห่งแรกของเราไปดูทุกคนมาดูดอกไก่นี้กัน ดอกรักเร่ รักเร่สีแดงเห็นไหม แดงสดเลยนะ เพื่อนให้เพื่อนให้หัวมาปลูกดู ปีนี้ปีแรกที่ สวยงามไหมนะ รักเร่ สามดอกสี่ดอกละ ไปเข้ามาข้างในกันนู้นเป็นไงบ้างสวนนี้ ยังดูดีกว่าสวนสวน แห่งนั้นอยู่แห่งแรกอยู่ นี่ก็รักเล่แต่เป็นตัวหนอนอยู่ข้างในนะ หนอนมากินอืมเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเฉียดหนอนออกก่อนเอ้ยเราค่อยมาเอาออก ดูลุงขยายพันธุ์ดิ ดอกรักเล่ที่เห็นเห็นดอกตะกี้เนี่ยลุงเอา เอาเมล็ดนะมาขยายพันธุ์ลงมาในในกระถางนะดิ เริ่มจะออกดอกแล้วเริ่มดอกจูมแล้วก็มีเห็นไหม ขยายพันธุ์มาเอาเอาเมล็ดมาปลูกไว้เมื่อ สามสี่เดือนที่แล้วสามเดือนมั้งสามเดือนที่แล้ว เห็นไหมเริ่มออกดอกจูมแล้ว ขยายพันธุ์ง่ายรักเล่ง่ายมากๆเลยเอาเมล็ดมาโรยลงเขาก็ขึ้นแล้ว อย่างนี้รักเร่รุ่นรุ่นจิ๋ว รุ่นจิ๋วนี่ขยายขยายพันธุ์ได้ง่าย นี่ แห้งเลยถ้าแห้งๆเลยนะนี่ ลงดินก็เต็มเลย ลุงไม่อยากทำครับทำมาที่ปลูกไม่มี ตอนที่ปลูกก็ไม่มี ส่วนนี้กันก็เริ่มรกแล้วนะไม่มีที่วางต้นไม้ตอนนี้ ขนย้ายมาจากบ้านหลังเก่าครับที่ขายไปย้ายมา ย้ายมาปลูกกัน ดอกเซลเซลเวียเซลวี เซลวีครับ สีสันก็สวยงามเลยนะ ว่าวันนี้ว่าจะตัดออกนะจะตัดออกไป เราดูเยอะไปลุกลุงลังไปหน่อย ไปบรรยากาศ ที่บ้านหลังใหม่ครับแห่นะบ้านหลังใหม่ที่แห่งใหม่ ตอนนี้ย้ายมันอยู่กันตรงนี้กันถาวรแล้วตอนนี้ก็ทำ สวนกันทุกวัน ทำช่วงเช้าครับช่วงบ่ายทำไม่ได้เพราะว่ามันร้อนแดดร้อน ทำได้ช่วงเช้าเท่านั้น ก่อนแดดจะขึ้นมาหลังเที่ยงวันนี้ทำไม่ได้เลย กุหลาบของเรา กุหลาบแล้วก็ลูกเรสเบอรี่ครับเรสเบอรี่ลุงก็มัดทำไว้ เรสเบอรี่เห็นไหม ออกออกลูกให้ปีละ เห็นไหมนี่นี่นี่เรสเบอรี่ เรสเบอรี่อะไรเนี่ย นี่ หวานนะ นี่เริ่มจะเพิ่งจะเพิ่งนั่นเองเพิ่งจะช่อ ออกลูกให้ปีละสองครั้งครับปีละสองครั้งเรสเบอรี่ ขนาดกุหลาบยัง เพิ่งเริ่มออกดอกเองเลยเห็นไหมคน แค่ให้น้ำเขาก็ออกดอกให้ตลอดปีนะกุหลาบนี่ ยกเว้นหน้าหนาว นี่รักเร่รุ่นจิ๋วเห็นไหม รุ่นจิ๋วดอก เล็กๆรุ่นจิ๋ว รักเร่รุ่นใหญ่ นี่ดอกเท่าฝ่ามือเลย จะไม่เหมือนกัน ไป ออกจากนี้ก่อนทีนี้ มาดูตรง ข้างหน้ากันไปหวังว่าทุกคนคงชอบกันเนาะว่าเป็นยังไง ถ่ายทำให้ให้ชมกันว่าที่แห่งใหม่ของลุงเป็นแบบไหนที่แห่งใหม่บ้านแห่งใหม่ของลุง ครับจะมาเป็นแบบนี้ นี่จะมาเป็นแบบนี้ ไปลุงขอจบเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนหวังว่าคงชอบกัน เราไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ ให้ชมให้ดูกันไปคราวนี้ลุงขอจบเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ